ห้างสรรพสินค้าโรบินสันในเครือเซ็นทรัลรีเทลนะคะปรับโฉมครั้งยิ่งใหญ่กับห้างสรรพสินค้าโรบินสันศรีราชา เพื่อตอบรับกำลังการซื้อของลูกค้าในพื้นที่ศักยภาพของเศรษฐกิจ อี อี ซี พร้อมดึงอัตลักษณ์อันโดดเด่นของศรีราชาพานิชนะคะหรือซอสพริกที่โด่งดัง มาร่วมสร้างสีสันและประสบการณ์ความสนุกในการช้อปปิ้งให้กับคุณลูกค้ามากกว่าที่เคยนะคะทั้งคอนเซปต์ของห้าง สินค้าบริการ รวมไปถึงโปรโมชั่นแล้วก็กิจกรรมสุดพิเศษนะคะให้นักช็อปได้สัมผัสกับความแซ่บลุคใหม่ช้อปมันอันลิมิตโดยได้ทำการจัดงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะไปเมื่อวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมานำโดยนายโอลิเวีย บรงนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มห้างสรรพสินค้าในเครือเซ็นทรัลรีเทลพร้อมด้วยแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะนักแสดงหนุ่มสุดฮอตหนุ่มไมค์ภัทรเดชมาร่วมสร้างสีสันแล้วก็ร่วมกิจกรรมเล่นเกมลุ้นรางวัลนะคะ Giant Shopping Bag ดีไซน์สุดเก๋ที่ออกแบบมาเพื่อฉลองการเปิดโฉมใหม่นะคะแล้วก็ขบวนพาเหรดสุดอลังการ Unbox Happy Caravan พร้อมด้วย Truck Caravan นะคะค้นความสุขมามอบให้กับคุณลูกค้าทุกท่านภายในงานนี้อีกด้วย
ก็เป็นงานอ่าเป็นงาน renovate นะครับของห้างโรบินสันศรีราชาโฉมใหม่นะฮะต้องเน้นว่าโฉมใหม่นะครับเมื่อกี้มีโอกาสได้เข้าไปเดินมาโอ้โหน่าเดินมาก ข้างในดูแบบดูสะอาดตาดูแบบเราสามารถมองได้เห็นได้หมดเลยอะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับบางคนเดินไปคิดไม่ออกจะซื้ออะไรจะไปหาน้ำหอมอยู่ตรงไหนอะไม่ต้องเลย เดินเข้าไปเนี่ยมองหาเจอเลยคือหาของง่ายมากนะครับเขา renovate ใหม่สวยมากผมเคยมาจริง ๆ เคยมาที่นี่ สามสี่รอบแล้วเออแต่ว่ารอบนี้สวยขึ้นเยอะเลยน่าเดินมาก เวลามาช้อปปิ้งเนี้ยหาซื้อของง่ายมาก ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับหลายๆคนเนาะที่อยู่ที่นี่นะฮะหรือว่าที่ผ่านไปผ่านมานะครับ คิดไม่ออกว่าจะไปที่ไหนนะครับ จะมาซื้อของน้ำหอมชุดกีฬาเสื้อผ้าทุกอย่างมีหมดเลยมาที่นี่นะครับโรบินสันศรีราชาโฉมใหม่นะครับ มีทุกอย่างที่คุณต้องการครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารการจัดกิจกรรมนะคะรวมไปถึงโปรโมชั่นต่างๆนะคะได้ที่ Facebook Fanpage ของ Robinson Sriracha และก็ที่ Facebook Fanpage ของ Robinson Department Store ได้เลยนะคะ